เรียนคณิตศาสตร์กับ Bangsaen AI Studio ไม่เพียงแค่เพิ่มความรู้ใหม่ในด้านนี้ แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คุณเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้อย่างดีขึ้นด้วยความรู้และทักษะที่คุณจะได้รับ เรียนคณิตศาสตร์ไม่เพียงแค่เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขและสูตร แต่ยังเป็นการเรียนรู้การคิดเชิงวิเคราะห์และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นทักษะที่มีคุณค่าและสามารถนำไปใช้ในหลากหลายด้านของชีวิต Bangsaen AI Studio นั้นมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิวัติและนวัตกรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่กำลังต้องเรียนรู้หรือผู้เรียนที่ต้องการพัฒนาทักษะในด้านคณิตศาสตร์ ที่นี่คุณจะได้พบกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและแรงบันดาลใจ เพื่อช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาเป็นบุคคลที่มีความสามารถในอนาคต มาเรียนร่วมกับเราที่ Bangsaen AI Studio และเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณไปพร้อมๆกับความเป็นมืออาชีพในคณิตศาสตร์และการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เชิญชมห้องเรียนออนไลน์ของเรากันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อนะตรวจทีละข้อว่าจะได้กี่คะแนนวันนี้นะครับ ตอนที่หนึ่งก่อนตอนที่หนึ่งข้อหนึ่งโอเคข้อหนึ่งตอบหนึ่งถูกข้อหนึ่งตอบหนึ่งข้อสองตอบสี่ข้อสามตอบสามข้อสี่ตอบสี่ข้อห้าตอบหนึ่งโอเคถูกข้อหกตอบสามข้อเจ็ดหนูตอบสองโอเคถูกต้องนี้ถูกหมดนะหน้านี้ถูกหมดโอเคไม่มีปัญหาต่อไปข้อแปดข้อแปดตอบสองถูกต้องข้อเก้าตอบสามถูกต้องโอเคข้อ10ตอบสองโอเคถูกต้องข้อ11ตอบสองถูกต้องข้อ12ตอบสามถูกต้องข้อ13ตอบสี่ถูกต้องโอเคข้อ14ตอบหนึ่งข้อ15ตอบสามโอเคอันนี้ไม่มีปัญหาถูกเยี่ยมมากนะครับวันนี้ชุดตอนที่หนึ่งถูกหมดเนาะตอนที่หนึ่งถูกหมดต่อไปตอนที่สองตอนที่สองก็จะเป็นคำตอบเนาะก็คือต้องเขียนคำตอบก็คือจะต้องคิดเลขให้ถูกนะครับข้อแรกก่อนข้อแรกข้อที่หนึ่งตอบ 7,144.20 บาทนะหรือ20สตางค์ถูกต้องนะข้อสองตอบ1ต่อ5ถูกต้องข้อสามไม่ได้ใช่ไหมคะข้อสาม ข้อ3ไม่ได้ใช่ไหมข้อ3
เออไม่ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวติดข้อ3นะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูข้อ3ข้อ4โอเคถูกต้องครับข้อ4ถูกต้อง ข้อ5ข้อ5โอเค8ส่วน3ข้อ6 2กำลัง3ส่วน2ถูกต้อง ข้อ7ตอบ1ถูกต้อง ข้อ7ตอบ1นะถูกต้อง ข้อ8ข้อ8ตอบ6ถูกต้องโอเค ข้อ9ตอบ8ถูกต้องนะเดี๋ยวข้อ3เรากลับมาข้อ3นะคะ เดี๋ยวติดข้อ3ไว้ก่อนเดี๋ยวตรวจข้ออื่นให้จบก่อนนะ ต่อไป ข้อ10ข้อ10ข้อ10ตอบ37ถูกต้อง นะ ข้อ11ตอบ61องศาถูกต้อง ข้อ12ตอบ5โอเคเยี่ยมมากนะส่วนใหญ่ทำถูก แล้วก็ข้อ13ถูกต้อง ข้อ14ลบ1ถูกต้อง ข้อ15 21ถูกต้อง ข้อ16 10เหรียญถูกต้อง ข้อ17มากกว่า5ถูกต้อง17ถูกนะแล้วก็ข้อ18 p เท่ากับ3ถูกต้องโอเคนี่มีปัญหานี้ถูกหมดนะ โอเค
ข้อสามหนูได้180ฟองค่ะ
ข้อ3อ้าว เหรอถูกต้อง ทำไมหนูไม่ตอบมาเกิดอะไรขึ้น
หนูลืมตอบค่ะ
โอเค นะข้อ3ถูกนะคะ180ฟองโอเคนะข้อ3ถูกต้อง180ต่อไป หนูก็ทำได้นะเนี่ยหนูก็ทำได้เยอะ นะ ข้อ19เนาะข้อ19ข้อ19 5ไมล์ต่อชั่วโมงโอเคหนูก็ทำข้อสอบได้นะเนี่ย ข้อ20ถูกต้องโอเค โอเค ข้อ1ไม่ได้ใช่ไหมคะข้อ1ข้อ1ข้อนี้นะไม่ได้นะข้อนี้
ใช่ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรนะข้อ1ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราคุยข้อ1กันนะข้อ1แล้วก็ข้อ2เนาะข้อ2ได้ไหม ข้อ2ทำมานะตอบข้อ2ถูกต้องนะคะ โอ้ ก็แสดงว่าข้อสอบชุดนี้เนี่ยมีแค่ข้อเดียวนะที่ น้องปันทำไม่ได้ โอ้โห ก็ถือว่า โอเคนะ ไม่ได้ข้อเดียวเดี๋ยวไปดูข้อนี้นะที่ไม่ได้นะ ตอนที่3เนาะ มันต้องวาดรูป เดี๋ยวมาดู เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มี y ลบ10เท่ากับ0เป็นสมการที่สอดคล้องกับเส้นตรง MA นะ หนูต้องวาดรูปให้ได้เดี๋ยวครูจะไกด์ให้นะ หนูต้องวาดรูปให้ได้นะต้องหัดวาดรูปให้ได้ก็คือเรื่องเส้นตรงนั่นเอง นะMA ก็คือ y ลบ10เท่ากับ0อันนี้คืออะไร y ลบ10เท่ากับ0 y ลบ10เท่ากับ0คืออะไรคะคือเส้นอะไรคือ y เท่ากับ10คือเส้น y เท่ากับ10เนาะเดี๋ยวครูวาดรูปนะแล้วก็น้องปันไปคิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ y เท่ากับ10 y เท่ากับ10นะเส้น y เท่ากับ10คืออะไรคะ y เท่ากับ10เป็นเส้นนะที่สอดคล้อง y เท่ากับ10ก็คือเส้นนี้เนาะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สมมุตินะ สเกลมันอาจจะไม่ถูก 100% นะคะ y เท่ากับ10คือเส้นนี้ค่ะ หนูวาดก่อนเลย เส้นนี้คือ y เท่ากับ10เส้นแรก นะ y เท่ากับ10นะก็คือเป็นสมการที่สอดคล้องกับเส้นตรง MA MA เนาะสอดคล้องเนาะอันนี้ y เท่ากับ10นะครับ เป็นเส้นแรก y เท่ากับ10MA คืออะไรนะ และ x ลบ12เท่ากับ0เป็นเส้นตรงที่สอดคล้องกับเส้นตรง AN นะ วาดเส้นก่อนนะเดี๋ยวเราให้มาร์กจุดทำทีละอย่าง อันนี้คือ y เท่ากับ10เนาะเอา x เท่ากับลบ12ก่อน x เท่ากับลบ x ลบ12เท่ากับ0ก็คือ x เท่ากับ12เนาะหนูก็ต้องนับนะเขียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12อยู่นี่เนาะ12นะหนูก็ลากเลยชึบแสดงว่ามันมีจุดตัดเกิดขึ้นแล้ว จุดตัด เนาะจุดตัดเกิดขึ้น จุดตัด นะ แล้วไงต่อ และมีจุด B มีจุด B ก็คือจุด20เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง MA นะ2 10อยู่ไหน2แล้วก็10ตรงนี้2 10ตรงนี้เนาะ จุด B วาดจุด B ก่อน B ก็คือ2 10จุด B อยู่ตรงนี้นะจุด B นะ เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง MA และจุด C 12ลบ2เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AN นะ แสดงว่าอะไรแสดงว่า A สมมุตินะมันเป็นจุดกึ่งกลางของ AN ใช่ไหม จุด B 2 10เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง MA เนาะแสดงว่าไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ก็จะต้องเป็น มันเป็นจุดกึ่งกลางของมันอะเนาะ ก็และจุด C 12กับลบ12กับลบ2อ่ะหาก่อนนะหาจุดก่อน12กับลบ2อันนี้คือลบ2เนาะ ลบ2นี้12กับลบ2ก็คือจุดนี้ เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AN เนาะตรงนี้นะ จุด12 12กับลบ2 12กับลบ2อันนี้คือจุด C เนาะตรงนี้คือจุด C นะคะ อ่ะจุด C คือจุดกึ่งกลางเนาะแสดงว่ามันจะต้องไปต่อนะไปต่อมากกว่าตรงนี้ก็จะเป็นโอ้รูปไม่พอ นะ ไปต่อเนาะไปต่อสมมติว่ามันไปต่อ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นจุดกึ่งกลางใช่ไหมอันนี้คือมันยาว2เนาะอันนี้ยาว10มันก็ต้องบวกไปอีก12นะจากตรงนี้ก็จะเป็นจุด สมมุตินะตรงนี้นะเป็น12กับ ลบ14คือจุดตรงนี้เพราะว่าอันนี้คือจุดกึ่งกลางถูกไหม นะคือจุดกึ่งกลางอันนี้คือจุด C เนาะ คือจุด C นะ คือจุด C เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AN นะ AN นะ ดังนั้นถ้าตรงนี้คือจุด A สมมตินะ ถ้าตรงนี้คือจุด A สมมตินะ อันนี้ จุด12กับลบ12เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AN แสดงว่าตรงนี้คือจุด N ถูกไหมคะ ตามโจทย์ที่เขาบอกนะถ้าตรงนี้มันคือจุดกึ่งกลางของ AN แสดงว่าฝั่งนี้คือ N ฝั่งนี้คือ A เนาะและถ้าตรงนี้มัน เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างอะไร MA เพราะนั้นอันนี้ A นะแล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องนับ ไปนะให้มันมีระยะเท่ากันอันนี้ระยะเท่าไหร่2ใช่ไหม2 2ไป10ก็คือห่าง8ใช่ป่ะเราก็ต้องนับอย่างเงี้ยให้มันห่าง8ห่าง8อันนี้ก็จะเป็น M เนาะและหลังจากนั้นพอหนูมาร์กจุดได้หนูต้องใช้ไม้บรรทัดวาดนะเนี่ยข้อนี้นะ หนูก็ลากเป็นสามเหลี่ยม หนูก็ลากเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้ นะคะอ่ะนี้ วาดรูปเป็นแล้วนะ หนูต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนะอ่ะครูให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะ ให้แสดงรูปสามเหลี่ยม A M N นะแล้วก็หาว่าพื้นที่เท่าไหร่นะ เอาคำตอบตรงพื้นที่นะสามเหลี่ยมก็ได้ประมาณนี้แหละนะหนูจะต้องวาดสเกลให้มันถูกหน่อยนะใช้ไม้บรรทัดวาด
หนูได้240ค่ะ
โอเคถูกต้องค่ะ240ทำไมตอนแรกหนูทำไม่ได้คะ หนูมองสมการไม่ออกเหรอ
หนูวาดกราฟไม่เป็นค่ะ
<laughs> สมการง่ายๆเองอ๋อแค่หนูลากเส้นตรงไม่ถูกถูกไหมตอนแรกอะเนาะ ก็คือเขียนหนูต้องเขียน2เส้นก็คือ y เท่ากับ10แล้วก็ x เท่ากับ12แค่2เส้นแค่นั้นเองโอเคถ้าเกิดว่าวาดเส้นตรง2เส้นนี้หนูก็จะทำได้โอเคโอเคเยี่ยมมากค่ะ